วันที่หก ธันวาสองพันยี่สิบสี่นะครับ ก่อนที่จะเข้าปีใหม่นะครับ ก็วันนี้เรามารีวิวเจ้าตัว Power Box นะครับ คือวันนี้ได้มีโอกาสนะครับเข้ามานะครับ หาคุณตานะครับ เข้ามาบ้านสวนนะครับ เข้ามา เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับข้าวนะครับ ช่วยคุณตานะครับ ก็ในพื้นที่บ้านสวนของคุณตานะครับ ก็จะไม่มี การไฟฟ้าเข้าถึงเลยนะครับ ไม่มีการไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเสาไฟฟ้าเลยนะครับ พื้นที่โดยประมาณ สามสิบไร่นะครับ ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ที่นี่เป็นอำเภอ เมืองสวงจังหวัด ร้อยเกินหรือจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับ ทางเรานะครับ ก็มีเวลาว่างนะครับ ผม Top Solar Cell Ayutthaya นะครับ ก็ วันนี้ก็เป็น มาเดินทางมา วันพ่อนะครับ นะฮะก็มาเที่ยวหาคุณตานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ จากการ การเก็บข้าวช่วยคุณตาเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่หกนะครับธันวา นะครับ สองพันยี่สิบสี่นะครับ อ่าก็ ผมก็มา ช่วยคุณตา นะครับเก็บข้าวนะครับ ก็ ก็ได้มีเวลาว่างเข้ามารีวิว เจ้าตัว Power Box นะครับ คือผมครับ ก็คือนอนอยู่ในรถเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอยรถเข้ามาณตรงนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็ทีมงานน้องๆก็จะนอนกันณแถวนี้นะครับ ไฟที่เราใช้นะครับเนี่ยครับ ไม่มีการไฟฟ้านะครับ นะฮะก็ เจ้าตัว Power Box ของ อ่าแบรนด์ Top Solar Cell Ayutthaya นะครับ ตัวนี้นะครับนะฮะ นี่ตัวนี้นี่ Top Solar Cell Power Camping นะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาปิดด้านหน้ากับฝาปิดด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นฝาปิดด้านหน้ากับฝาปิดด้านหลังนะครับ ฝาปิดด้านหลังนะครับ นะฮะ ฝาปิดด้านหลังจะมีชุดชาร์จให้ด้วยนะครับ อ่าชุดชาร์จที่จะชาร์จไฟเข้านะครับ นะฮะก็จะปิดนะครับ ปิดด้านหลังนะครับ แล้วก็ ปิดด้านหน้านะครับ เป็นเหมือนกระเป๋าเดินทางเลยนะครับ เจ้าตัว power box ตัวนี้เหมือนกระเป๋าเดินทางเลยนะครับ นะฮะ ใน หน้าจอของ หน้าเพจของ หน้าเจ้าตัว Power Box เนี่ยนะครับก็จะมีมอนิเตอร์บอกสถานะของแบตเตอรี่นะครับนะฮะนะฮะว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับมีกี่โวลต์นะครับ มี port lamp นะครับโชว์สถานะอินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับ ชุดตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ แบตเตอรี่นะครับเป็น เบรกเกอร์ ดี ซี นะครับมีชิโนมีชิโน timer นะครับโชว์สถานะนะครับปล่อยไฟมาเท่าไหร่นะครับกินไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเบรกเกอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ คุมโซนปลั๊กไฟ สองจุดห้า มิลนะครับตัวนี้นะครับถ้ายก ถ้ายกขึ้นตัวนี้ก็สามารถที่จะทั้งชาร์จทั้งใช้งานอยู่ที่อยู่ที่สอง สองตัวนี้เลยนะครับก็ยกเบรกเกอร์ขึ้นก็จะทำงานเราก็จะมีชุดชาร์จให้นะครับ เจ้าตัวเบรกเกอร์ตัวที่สองนะครับก็จะคุม โซนนะครับอ่าเจ้าตัวชาร์จ อ่า ยู เอส บี นะครับห้าโวลต์ นะครับหนึ่งแอมป์แล้วก็ ห้าโวลต์ สองจุดห้า แอมป์ตัวนี้นะครับเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเบรกเกอร์ตัวที่สามคุมตัว ชุดจุดบุหรี่ตัว นะครับชุดจุดบุหรี่นะครับ เบรกเกอร์ตัวที่สี่ เจ้าตัวจุดบุหรี่เหมือนกันเบรกเกอร์จุดที่ห้าก็คุมเจ้าตัวจุดบุหรี่นะครับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับก็เบรกเกอร์ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ส่วนเจ้าตัวเบรกเกอร์ตัวสุดท้ายนะครับเป็นคุม เอ ซี เป็นเบรกเกอร์ เอ ซี นะครับคุม เอ ซี ของปลั๊ก C ปลั๊กนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อ่าณตอนนี้เรา test นะครับ คือเจ้าตัว power box เนี่ยเราเปิด เราเปิดอ่าใช้งานมาแล้วหนึ่งคืนเพราะผมมาวันที่ห้านะครับก็นอนหนึ่งคืนเสร็จแล้ววันนี้เราจะนอนอีกหนึ่งคืนนะครับตัวนี้เป็นชุดอ่าสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแอมป์นะครับกำลัง power อยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์ นะครับ ก็เปิดพัดลม อ่าตัวนี้น่าจะเป็นอ่าสิบสองนิ้วตัวนั้นน่าจะเป็นสิบสี่นิ้วนะครับก็ เปิดสองตัวนะครับแล้วก็จะมีไฟสามสิบวัตต์นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับที่เราใช้กันอยู่นะครับเวลาอ่านั่งดื่มนั่งดิ้งนะครับแล้วก็จะมี ไฟ กระพริบ นะครับนะฮะอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราใช้งานกันเปิดใช้งานกันอยู่นะครับ นะฮะ หากใครสนใจเจ้าตัว Power Box นะครับนะครับสามารถสั่งประกอบนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า เราจะเปิดตัวแล้วนะครับเราจะนำออกมาขายแล้วเพราะว่าเรามีการเทสใช้อยู่ที่โดยประมาณหกเดือนไปทำงานติดตั้งงานนะครับ อินเวอร์เตอร์เราไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ ที่เป็น ซื้อมาจากจีนนะครับอินเวอร์เตอร์เราเป็นอินเวอร์เตอร์ อ่าไม่ใช่งานเป็นเป็นงานประกอบนะครับ เป็นงานประกอบ นะฮะ อ่าแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับอยู่ในตัวเลยนะครับ อ่าสามารถชาร์จเข้าหากแต่อ่าเจ้าตัว power box นี่ไม่สามารถที่จะชาร์จแบตอ่าไม่สามารถที่จะชาร์จแผงโซลาร์เซลล์ได้หากลูกค้าท่านใดต้องการที่จะชาร์จแผงโซลาร์เซลล์ก็ทักเข้ามานะครับ มีอ่าค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ นะฮะ ก็จะ อ่าหน้าตางานก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ในตัวในตัว ในตัว power box เราอะครับจะมีขนาดที่มี สอง ขนาดนะครับ มี ห้าสิบ แอมป์แล้วก็มี หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งร้อย แอมป์ที่เราใช้งานอยู่นะครับ เป็นเป็นตัว หนึ่งร้อย แอมป์ที่เราใช้งานอยู่นะครับ เอามาโชว์นะครับ ไอตัวอ่าห้าสิบ แอมป์เราก็มีครับ นะฮะ แต่เราวันนี้เราไม่ได้เอามานะครับ เพราะว่า หนึ่งร้อย แอมป์ก็เพียงพอกับการใช้งานในพื้นที่ที่ไม่มีการไฟฟ้าใน การใช้งานอยู่ที่โดยประมาณ สองคืนนะครับ ก็มีพัดลมสองตัวนะครับ หลอด แอล อี ดี แล้วก็ไฟ กระพริบ นะครับ เพียงพอนะครับที่ผมใช้งานมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นคืนที่สองที่เราใช้ไฟนะครับ คืนแรกเราก็ มีการเปิดพัดลมอยู่โดยประมาณ สามทุ่มนะครับ ยันสว่างแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็ทำช่วยคุณตาเก็บข้าว นะครับ เดี๋ยววันนี้คุณตาคุณตามาวันนี้จะไอ อบไก่ฟางให้กินนะครับ วันนี้ก็มี เก็บอ่าเก็บข้าวช่วยคุณตาฝั่งนู้นนะครับ อันนี้เป็นบ่อปลาขนาดใหญ่นะครับ นะฮะก็เก็บข้าวเข้ามา ใน ก่อนอ่าก่อนที่จะเอาเข้ายุ้งกินอ่ายุ้งข้าวนะครับ เราก็จะเก็บไว้ฝั่งนี้เดี๋ยวเรามาคุณตาเขาจะตีข้าวนะครับ เป็น ข้าวเหนียวดำนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว charger นะครับที่แถมให้นะครับ ที่จะแถมให้ในใน ในกับเจ้าตัว power box ตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับคือเจ้าตัว power box ตัวนี้นะครับก็จะแถมตัว charger ขนาด อ่าสิบแอมป์ นะครับเป็นชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมอยู่ที่ สิบสี่จุดหก โวลต์นะครับ ตัวนี้ชาร์จ สิบ แอมป์เลยนะนะครับ ชาร์จ สิบ แอมป์เลย การชาร์จก็เสียบเข้าอ่าณช่องอ่า ช่องใช้ช่องชาร์จอยู่ที่เดียวกันนะครับ ก็เสียบปุ๊บนะครับ แล้วก็ยกเบรกเกอร์ตัวที่หนึ่งขึ้นนะครับ นะฮะก็ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ การชาร์จนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าปิดตัวอินเวอร์เตอร์นี่ไฟดับหมดเลยนะครับ ถ้าปิดตัวอินเวอร์เตอร์นี่ไฟดับหมดเลย ตัวนี้ปิดนะครับ พอปิดไฟโชว์สถานะของเจ้าตัว port lamp นี่ก็จะดับไปด้วยนะครับ ไฟตัวนี้ก็ดับไปด้วยนะครับ แต่ฝั่ง ดี ซี ใช้งานได้ครับ ยกแบตเตอรี่ขึ้น ฝั่งนี้จะยกอ่าใช้งานได้หมดเลย พวก ดี ซี พวกปลั๊ก ดี ซี ปลั๊กอ่า ห้าจุดสอง มิลอ่าเจ้าตัวชาร์จแบต เจ้าตัวเนี่ยใช้ได้หมดเลยครับ ก็คือเจ้าตัวอ่า ที่จุดก้นบุหรี่ครับ จุดก้นบุหรี่ก็เอาไปใช้งานได้หลายอย่างครับ นะฮะ แต่ถ้าหากต้องการใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ลูกค้าต้องเปิด สวิตช์ตัวนี้ครับนี่ฮะเปิดขึ้นนะครับโชว์ port lamp ว่ามีไฟ อ่าสองร้อยยี่สิบ โวลต์ทำงานนะครับแล้วก็ยกเบรกเบรกเกอร์ของ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ขึ้นนะฮะก็ ปลั๊กสี่ปลั๊กนี่สามารถใช้งานได้ถ้าผมปิดลงก็จะดับเลยนะครับ นะครับนี่เลยนะครับ หากปิดตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ครับ แต่ฝั่ง ดี ซี สามารถใช้งานได้ปกติเวลาเราชาร์จนะครับเราก็จะใช้อ่า switching ในการชาร์จนี่ครับ ก็ปลั๊ก ห้าจุดสอง มิลนี่ครับเสียบปุ๊บนะครับแล้วก็ยกเบรกเกอร์แบตเตอรี่ขึ้นยกเบรกเกอร์ตัวที่หนึ่งขึ้นได้ครับเนี่ยเนี่ยยกเบรกเกอร์ตัวที่หนึ่งขึ้นเนี่ยครับก็คือฝั่งนี้เขาก็จะชาร์จแบตเตอรี่แล้วทางลูกค้าก็เอาปลั๊กสองร้อยยี่สิบโวลต์ไปเสียบไฟฟ้าบ้านนะครับเขาก็จะชาร์จนะครับโดยประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ นะฮะ หากเวลาเต็มนะครับระบบก็ อ่าตัดอัตโนมัตินะครับเวลาเต็มเขาจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับตอนชาร์จเขาจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ นะฮะก็ถ้าเราจะใช้งาน นะครับในโหมดของสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตอนนี้ตอนนี้ไฟดับหมดเลยนะครับเห็นไหมเห็นไหม นะครับไฟดับหมดเลยเป็นระบบอ่า อ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตอนนี้ได้ไฟส่องสว่างจาก อ่าไฟโซลาร์เซลล์ที่ผมติดให้คุณตาเนาะนู่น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 นะครับ คือณจุดนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าอ่าปลั๊กสี่ปลั๊กเนี่ยที่เราใช้มีพัดลมหนึ่งตัวพัดลมตัวที่สองแล้วก็ไฟไฟอ่า แอล อี ดี หนึ่งตัวแล้วก็ ไฟกระพริบมีสี่ปลั๊กนะครับที่เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เนาะ power box นี่พันวัตต์นะ อ่าร้อยร้อยแอมป์นะครับนะ เดี๋ยวเราเปิด ตอนนี้อ่ะตัวนี้ต้องยกเบรกเกอร์ตลอดถ้าเราปิดเบรกเกอร์นะครับถ้าเราปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่ลงนะครับ ปั๊บ นะครับ อ่าเจ้าตัว แอล อี ดี ตัวนี้จะค่อยๆลดสถานะครับ อ่าแล้วก็จะร้องเตือนว่าแบตแบตเตอรี่หมดแล้ว แล้วก็ดับไป นะครับ พอเรามีการใช้งานนะครับคือทุกอย่างที่เป็น ดี ซี ทั้งหมดจะดับหมดเลย นะครับแต่ถ้าเรายกเบรกเกอร์แบตเตอรี่ขึ้นนะครับ อ่า หน้าจอของแบตเตอรี่จะโชว์โชว์สถานะขึ้นมาบอกเป็น สิบสามจุดหนึ่ง โวลต์นะครับเรามีการใช้ไปแล้วนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมผมอยู่โดยประมาณ สิบสามจุดเจ็ด โวลต์นะครับก็มีการใช้ออกไปแล้วนะครับเหลือที่ อ่า หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับยกแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ นะฮะเจ้าตัวนี้นะครับไม่ยังยังไม่สามารถที่จะใช้ได้เห็นไหมครับที่เป็นเจ้าตัว ยู พี เอส นะครับถ้าหากยกเบรกเกอร์อ่าตอนนี้ยกเบรกเกอร์ตัวที่หนึ่งขึ้นนะครับสามารถใช้ได้แต่เบรกเกอร์ตัวที่สองยังไม่ยกขึ้นนะครับก็ยังใช้ไม่ได้ถ้าเรายกขึ้นปั๊บ นี่ครับ สามารถใช้งานได้เลย อันนี้ หนึ่ง สอง สาม อ่ายกได้เลย หนึ่ง สอง สาม นะครับ แต่เจ้าตัว อ่าพอร์ต lamp ยังไม่โชว์สถานะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์ยังไม่เปิด ชาร์จอ่า Chino timer ยังไม่ทำงาน เบรกเกอร์ยังไม่ยกอ่าเดี๋ยวเราจะใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาทำงาน เราเปิดอินเวอร์เตอร์ครับ อ่านะครับอ่า นับถอยหลังของ Chino timer อยู่ที่ ห้า วินาที นะครับเขาเขาปล่อยไฟมาแล้วนะครับ เรายกเบรกเกอร์ของอ่าโซนของ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ขึ้น นี่ครับ ใช้งานได้เลยนะครับ หากใครที่ สนใจ power box เพื่อจะไปนอนแคมป์ นะครับ เหมาะสมกับนอนแคมปิ้ง ไป ไร่นาไปสวนนะครับ เป็นไฟชุดสำรองเพื่อเอาไว้เวลาไฟดับ นะครับ ทักเข้ามานะครับ ช่วงนี้มีคน สั่งเข้าประกอบ นะครับ หลายคนนะครับ หากที่หากผมอ่าประกอบตัวที่ประกอบอ่า มีอยู่ก็ลูกค้าทักเข้ามาอาจจะขายให้เลยนะครับ แต่ณช่วงนี้ก็ลูกค้าสั่งประกอบกันเข้ามาเยอะนะครับ เพราะว่า อ่า มีทักเข้ามา อ่า หลายคนมากนะครับ ก็ให้น้องๆประกอบเพื่อจะส่งให้ ให้ตามตามตามที่ อ่าลูกค้านัดกันไว้นะครับเนาะ นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับ ไอ ดี ไลน์ ที โอ พี สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ที โอ พี สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะครับ นะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็เวลาอ่าก็แดดลมลมตกพอดี นะครับ แดดลงแล้วนะครับ เวลาหกโมงสี่นาทีนะครับ วันนี้บรรยากาศดี นะฮะวันนี้บรรยากาศดี อากาศหนาวนิดหน่อยนะครับ หากใครสนใจนะครับ เจ้าตัว power box เพื่อจะไปนอนแคมป์ก็ทักเข้ามาตามเบอร์โทรที่บอก ไอ ดี ไลน์ที่แจ้งนะครับ สำหรับวันนี้ Top Solar Cell ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ Top Solar Cell ขอสวัสดีครับ